สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ทิดอุ่ยคุยเข้ม จะขอวิเคราะห์นายกคนต่อไป เนื่องจากมี เอฟ ซี ขอมาว่าวิเคราะห์นายกคนต่อไปให้หน่อยว่าจะเป็นใคร ซีกไหนยังไงผมจะไม่ย้อนหลัง เพราะตอนนี้มันมันมาถึงขั้นตอนที่ว่า แข่งขันกันระหว่างภูมิใจไทย กับเพื่อไทยเอาเข้าจุดเลย ระหว่างภูมิใจไทยกับเพื่อไทย ทีนี้ ชิงกันจะตั้งรัฐบาลจะเป็นนายก ทีนี้ขึ้นอยู่กับ ความตัดสินใจของพรรคประชาชน พรรคประชาชนนั้นเสนอเงื่อนไขไปแล้ว ผมก็ไม่ต้องทวนเพราะว่าท่านผู้ชมก็รู้หมดแล้ว ทีนี้เรามาพูดถึงว่าพรรคเพื่อไทยเขายอมรับ ข้อเสนอสี่ข้อไหมเขาก็ยอม พรรคภูมิใจไทย โดยอนุทินก็ยอมดังนั้น ต่างฝ่ายต่างยอมแล้ว จึงยังไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบ อ่าอันนี้พูดทั้งสองข้างก่อน ขึ้นอยู่กับพรรคประชาชนจะตัดสินใจเลือกทีเนี้ยเพราะว่าทั้งสองฝ่ายเขา ยอมรับเงื่อนไขของพรรคประชาชน ทั้งสองพรรคแล้วทั้งสองซีกแล้ว ดังนั้นมาถึงจุดนี้มันจึงไม่มีฝ่ายใดได้เปรียบเสียเปรียบ ถ้าพรรคประชาชนเลือกโหวตให้ฝ่ายใดฝ่ายนั้นก็ ชนะ อันนี้เป็นจุดสำคัญเลย ก็ขึ้นอยู่กับพรรคประชาชนว่าจะเลือกฝ่ายใดว่าจะจะเทคะแนนให้ฝ่ายใดทีนี้ เราต้องมา เดาใจพรรคประชาชนอย่างเดียวว่าเขาจะวิเคราะห์ แบบไหน เราถึงจะสามารถที่จะไปวิเคราะห์ ตัวนายกหรือว่าซีกไหนจะได้เป็นรัฐบาลจะได้เป็นนายก จากซีกพรรคภูมิใจไทยหรือจะนายกจากซีกพรรคเพื่อไทย ก่อนอื่นผมก็ขออธิบายก่อนว่าที่ผมวิเคราะห์นี้ผมไม่ได้เข้าข้างพรรคใดเลย ผมเข้าเกียร์ว่าง ผมไม่ได้เอาใจช่วยพรรคใดและก็ไม่ได้อยู่ฝั่งใดเลยนะครับผมจะวิเคราะห์ตาม ตามเหตุผลที่ผมคิด มันจะไม่เกี่ยวกับว่าผมชอบพรรคไหนอยากให้พรรคไหนเป็นอยากให้ไม่อยากให้พรรคไหนเป็นพรรคไหนฝ่ายไหนจะแพ้จะชนะไม่เกี่ยวกับผมแต่ทีนี้ผมวิเคราะห์ตามความน่าจะเป็นที่ผมคิดผมคิดว่า พรรคประชาชน จะเลือก ฝ่าย เพื่อไทย ผมบอกไปก่อนเลยพรรคประชาชนจะเลือกเพื่อไทย แล้วทีนี้ผมจะ พูดเหตุผล ว่าเพราะอะไรเหตุผลที่พรรคประชาชนเลือกเพื่อไทยก็เพราะว่าพรรคประชาชนคงไม่มอง ช็อตนี้ช็อตที่จะเป็นนายกต่อไปเนี่ยที่พรรคประชาชนจะโหวตให้เนี่ยคงจะไม่มองแค่ช็อตนี้ พรรคประชาชนคงจะมองข้ามช็อตไปหลังเลือกตั้งว่าเขาจะ ไปยังไงหลังเลือกตั้ง พรรคประชาชนนี่จะต้องคิดแล้วว่า เราคงไม่ได้เป็น ไม่ได้เป็นเสียงข้างมากถึงกับขนาดว่าเป็นรัฐบาลพรรคเดียวแน่ๆพรรคประชาชนก็ต้องคิดว่าหลังเลือกตั้งเราจะ จับมือกับใคร ใครจะมา คะแนนมากกว่ากันระหว่างเพื่อไทยกับภูมิใจไทย พรรคประชาชนก็ยังวิเคราะห์ว่าเพื่อไทยจะต้องมาอันดับสองคงจะไม่ใช่อันดับสามอันดับสี่ ภูมิใจไทยคงจะมาอันดับสองไม่ได้หรอกมองง่ายๆก็คือหลังเลือกตั้งครั้งต่อไปนี้ ภูมิใจไทยก็ยังจะเอาชนะเพื่อไทยไม่ได้ เพราะว่า ยังมี คดีที่สำคัญสำคัญมีเรื่องมีราวที่สำคัญมีชนักติดหลังว่างั้นเถอะ เรื่องหัวสวนี่เรื่องใหญ่เรื่องโตที่เป็นข่าวใหญ่โตที่ประชาชน ก็รู้กันทั้งประเทศ แล้วก็เรื่องที่ดินอ่า เรื่องที่ดินของเจ้าของพรรคตัวจริงเป็นที่รู้กันอยู่อ่า ที่บุรีรัมย์นะ ดังนั้น พรรคภูมิใจไทยนี่ ไม่น่าจะ ทำคะแนนตีตื้นขึ้นมาได้มากในหลังหลังการเลือกตั้งงวดต่อไปเนี่ย พรรคประชาชนก็จึง เลือกเพื่อไทยเหตุผลนี่แหละเหตุผลที่ว่าเพื่อไทยก็ยังจะมีเสียงมาก อ่าเสียงมากกว่า ถ้าประชาชนมาที่หนึ่งเพื่อไทยก็น่าจะมาที่สองอีก จึงเลือกพรรคเพื่อไทยไว้เป็นมิตรดีกว่า เพราะว่าเวลาตั้งรัฐบาลนะครับถ้าได้พรรค ใหญ่มาร่วมหนึ่งพรรคได้เสียงมากเกือบพอหรือพอเลยมันก็มีรัฐบาลสองพรรคมันก็จะบริหารง่ายกว่ามันก็จะคุยกันง่ายกว่าในการจัดตั้งรัฐบาล อ่า ต้องมองข้ามช็อตไปอย่างนั้น อีกอย่างหนึ่ง อ่าเหตุผลของผมอีกอย่างหนึ่ง พรรคประชาชนกับพรรคเพื่อไทยเขาเคยเป็นฝ่ายค้านมามาด้วยกันสมัยที่แล้วก็ยาวนาน แล้วทีนี้เขาก็ทำงานร่วมกันมาจนถึงวันเลือกตั้งจนหลังเลือกตั้งงวดที่แล้ว ครั้งที่แล้วหลังเลือกตั้งเขาก็จับมือกันจัดตั้งรัฐบาลจะจริงใจไม่จริงใจอะไรก็ตามแต่มันพูดคุยประสานงานกันอยู่ตลอด อ่าความใกล้ชิดความเข้าใจกันน่ะ มันก็อาจจะมากกว่าทางพรรคภูมิใจไทย ซึ่งก่อนหน้านี้ ตอนที่พรรคประชาชนเป็นฝ่ายค้านอยู่ อ่าเพื่อไทยเป็นฝ่ายค้านด้วยกันน่ะ มันก็คือรัฐบาลลุงตู่ซึ่ง หนูอนุทิน พรรคภูมิใจไทยก็อยู่กับรัฐบาลลุงตู่ ซึ่งเป็นขั้วที่อ่าตรงกันข้าม ดังนั้น ผมก็เลยเห็นว่าพรรคประชาชนนี่ จะ ใกล้ชิดกับเพื่อไทยจะคุยพรรคเพื่อไทยง่ายกว่า จะเข้าใจกันง่ายกว่ารู้เรื่องกว่า นี่เอกอีกเหตุผลหนึ่งอีกเหตุผลหนึ่งก็คือพรรคเพื่อไทยกับพรรคประชาชน คือเจ้าของพรรคประชาชนนี่ คือผู้ก่อตั้ง คือคุณธนาธรน่ะที่ก่อกำเนิดพรรคนี้ขึ้นมาน่ะที่แรกน่ะ เขาก็มีความใกล้ชิดกับพรรคเพื่อไทย ถ้าพูดถึง พรรคประชาชน ที่มาจากอนาคตใหม่ อนาคตใหม่เกิดขึ้นมาก็เพราะว่า พื้นฐานน่ะ พื้นฐานของคะแนนนิยมพื้นฐานของของคนที่สนับสนุนพรรค พรรคเพื่อไทยกับพรรคประชาชนน่ะมันจะมาจากพื้นฐาน คนกลุ่มกลุ่มเดียวกันมากกว่าภูมิใจไทยก็คือคนเสื้อแดงน่ะเมื่อทิ้งเพื่อไทยมาก็ มาอยู่กับพรรคประชาชนเยอะ มันจึงมีฐานฐานคะแนนนิยมฐานข้อมูล หรือฐานผู้คนน่ะมันเชื่อมโยงกัน แล้วข้อสังเกตอีกประการหนึ่งที่ผมคิดว่า พรรคประชาชนน่าจะเลือกเพื่อไทยก็เพราะว่า เขามีสายสัมพันธ์กันอยู่ถึงแม้ว่าตอนที่เพื่อไทยเป็นรัฐบาล ตอนอุ๊งอิ๊งเป็นนายกพรรคประชาชนอภิปรายพรรคเพื่อไทย ก็ดูเหมือนว่าอภิปรายเต็มที่ดูเดือดไม่มีลิมิตแต่ถ้ามองลึกๆไป มันก็ไม่เอาเป็นเอาตายในขั้นตอนที่จะยื่น ต่อไปให้องค์กรอิสระเอาผิดโน่นโน่นนี่นี่ มันก็จะฟาดฟันแค่ วาทกรรมในสภา ว่าพูดเต็มที่ แต่ในความเต็มที่นั้น เราก็ยังเห็นความไม่เต็มที่ <laughs> นี่คือคือมุมมองของผมที่ผมมองเข้าไปมันไม่ได้เต็มที่ ดูเหมือนว่าเขายัง ไว้เยื่อใยกับเพื่อไทยอยู่คือเหมือนจับมือข้างหลังกับเพื่อไทยไว้ห่างๆอยู่ เพื่อเตรียม หลังเลือกตั้งครั้งต่อไป ผมมองอย่างนั้นนะอ่า ดังนั้นผมฟันธงเลย ถ้าสองฝ่ายทางอนุทิน ภูมิใจไทยกับทางเพื่อไทย ยอมรับข้อเสนอแล้ว มันมีแต่พรรคประชาชนเท่านั้นจะตัดสินใจจะเลือกฝ่ายใด อ่าเพราะว่าทุกฝ่ายรับข้อเสนอหมดแล้วผมฟันธงได้เลยว่า พรรคประชาชนเลือกเพื่อไทย ด้วยเหตุผลที่ผมพูดมานั่นแหละ เพราะฉะนั้นถ้าเลือกเพื่อไทย นายกก็เป็นใครไปไม่ได้นอกจาก อาจารย์ชัยเกษม ซึ่งเป็นแคนดิเดตนายก คนสุดท้ายของเพื่อไทย เหลือคนเดียวคนสุดท้ายเพราะฉะนั้นมันเป็นคนอื่นไปไม่ได้ก็คือต้องเป็น ชัยเกษมเป็นนายกเอาละในเมื่อผมวิเคราะห์ให้แล้วข้อเท็จจริงจะเป็นยังไงก็รอดูต่อไปมันจะตรงกับที่ผมวิเคราะห์ไว้ไหมว่าพรรคประชาชนน่าจะเลือก ซีกทางเพื่อไทยอ่าก็คอยดูไม่กี่วันข้างหน้าก็รู้เรื่องแล้วผิดถูกยังไงอ่าก็ขอให้ติดตามรับชมรับฟังทิดอุ่ยคุยเข้มสนับสนุนช่องนี้ต่อไปนะครับถ้าเพิ่งจะมาฟังก็ ช่วยกดติดตาม ให้หน่อยครับเพราะว่า ช่องยังเกิดใหม่ยัง มีคนติดตามไม่ไม่มากยังมีคนรู้จักน้อย ก็ขอให้ท่านผู้ชม กดติดตามให้หน่อยแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ